หุ้นไทยเนี่ยจุดที่น่าสนใจคือถ้าหากว่าคุณเนี่ยลองไปดูราคาหุ้นเทียบกับพื้นฐานของหุ้นเหล่านี้เนี่ยจะพบว่าราคาเนี่ยค่อนข้างถูกเลยทีเดียว แต่ถ้าดูค่า พี อี ของดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับถือว่าค่อนข้างแพงนะครับและถ้าหากว่าคุณคิดว่าหุ้นอเมริกาตอนนี้เนี่ยมันแพงแล้ว ผมจะบอกว่ามันสามารถแพงขึ้นไปได้อีกครับ หากคุณคิดว่าการเงินเป็นเรื่องยาก ผมแบงค์จะมาย่อยเรื่องราวการเงิน การลงทุนเศรษฐกิจให้เข้าใจง่ายและใช้ได้จริง กดติดตามช่อง KeepYourBank แล้วมาเป็นมิตรรักการเงินกันนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KeepYourBank นะครับ ผมแบงค์ครับ ในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับหุ้นการลงทุนเนี่ยก็มีหลากหลายรูปแบบนะครับ แต่ว่าในคลิปเนี่ยเราจะมาพูดถึงหุ้นเป็นหลัก นักลงทุนชาวไทยอย่างเราๆเนี่ยจะมีอยู่แค่สองตลาดเท่านั้นแหละที่เรามักจะโฟกัสกันเป็นหลักๆ นั่นก็คือกลุ่มของตลาดหุ้นไทย ถ้าเรายังจำกันได้นะครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยเรา หลายๆคนมีความหวังในตลาดหุ้นไทยนะครับ เพราะว่าขึ้นไปถึงประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย แล้วก็คาดหวังว่ามันน่าจะทะลุไปถึง หนึ่งพันแปดร้อย หรือ สองพัน แต่ว่าสุดท้ายนะครับ ย้อนกลับมาถึงปัจจุบันราคาไม่ไปไหน ดังนั้นแล้วเนี่ยหลายๆคนก็เลยอาจจะเลือกที่ตัดสินใจย้ายสำมะโนครัวนะครับ ย้ายพอร์ตของตัวเองเนี่ยไปอยู่ทางหุ้นอเมริกาที่ดูจะมีอนาคตสดใสมากกว่า แต่ก็พบว่าหุ้นเนี่ยค่อนข้างขึ้นไปสูงแล้ว จนหลายๆคนก็รู้สึกไม่มั่นใจว่าถ้าฉันเข้าไปตอนนี้เนี่ยฉันจะดอยหรือเปล่า จึงเป็นที่มาของชื่อคลิปนี้นะครับ ระหว่างดอยไทยกับดอยอเมริกาจะไปอยู่ดอยไหนดีกว่ากัน ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเราไม่ดอยก็จะดีที่สุดนะครับ แต่เอาเป็นว่าเราก็จะมาเจาะลึกกันนะครับว่าในตลาดหุ้นสองตลาดเนี่ยในช่วงที่เราอัดคลิปกันอยู่นะครับคือช่วงเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยตลาดทั้งสองตลาดมีความแตกต่างกันอย่างไร และตลาดไหนที่น่าสนใจในการลงทุนมากกว่ากันในสายตาของผมเองนะครับ ซึ่งก็อาจจะถูกหรือผิดอันนี้ก็ ถ้าเพื่อนๆลองฟังแล้วก็ลองมาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนทัศนคติกันนะครับ รวมไปถึงนี่เป็นแค่ความคิดของผมณขณะนี้เท่านั้น ในอนาคตอาจจะมีตัวแปรบางอย่างที่เปลี่ยนไป ซึ่งก็อาจจะเปลี่ยนความคิดของผมได้นะครับ ถ้าหากไม่อยากพลาดคลิปแบบนี้ในสภาวะตลาดที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กัน ถ้ากดแล้วก็ไปเริ่มกันเลยครับ มาเริ่มกันที่บ้านเราก่อนนะครับ ตลาดของหุ้นไทยเนี่ยตั้งแต่ต้นปีมานะครับ เซ็ตเนี่ยปรับตัวลงมาที่ประมาณ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ในช่วงปลายเดือนมิถุนายนก่อนที่จะมีกระแสข่าวของนายกรัฐมนตรีเนี่ยมีการพักงาน และปรากฏว่าหุ้นไทยก็ขึ้นซะอย่างนั้น ซึ่งถ้าดูในอดีตที่ผ่านมานะครับ หุ้นไทยเนี่ยมักจะมีความอ่อนไหวหรือมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องข่าวการเมืองนะครับ ถ้าหากว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง อย่างเช่นการที่นายกรัฐมนตรีมีการพักงานเนี่ยก็อาจจะสื่อถึงได้ว่าอนาคตอาจจะมีสัญญาณอะไรบางอย่างที่ทำให้สิ่งที่มันเคยคาราคาซังก่อนหน้านี้ในการเมืองไทยเนี่ยมันมีรูปธรรมที่ชัดเจนยิ่งขึ้น เห็นภาพที่ชัดเจนยิ่งขึ้น นักลงทุนก็อาจจะมองว่าอนาคตประเทศไทยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่ๆ ซึ่งซึ่งก็ไม่รู้หรอกนะฮะว่ามันจะอาจจะดีกว่าหรือว่าแย่กว่าก็ได้ แต่ว่าอย่างน้อยๆเนี่ยมัน มีการเปลี่ยนแปลงมันไม่ใช่แบบเดิมแน่ๆ ก็อาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้นักลงทุนไทยเนี่ยมีความหวัง แล้วก็ทำให้หุ้นเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นมาในระยะสั้นๆนี้นะครับ แล้วหุ้นกลุ่มไหนล่ะที่แบกดัชนีเอาไว้ ก็จะเป็นหุ้นกลุ่มเดิมๆนะครับที่ค่อนข้างมีความแข็งแกร่งและก็พื้นฐานดีอย่างเช่น ซี พี ออล เอส ซี บี Tisco เอช เอ็ม Pro Ichi บี ดี เอ็ม เอส ซึ่งจุดที่น่าสนใจคือถ้าหากว่าคุณเนี่ยลองไปดูราคาหุ้นเทียบกับพื้นฐานของหุ้นเหล่านี้เนี่ยจะพบว่ามีหลายๆตัวนะครับที่ราคาเนี่ยค่อนข้างถูกเลยทีเดียว อย่างเช่น ซี พี ออล นะครับ ซึ่งก็ประกอบธุรกิจ เซเว่น อีเลฟเว่น ที่เราทุกคนเนี่ยเข้ากันเป็นประจำทุกวันนะเนาะ ตอนนี้เนี่ย พี อี อยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก เท่า ซึ่งถือว่าต่ำกว่าที่ผ่านมาค่อนข้างเยอะ เทียบกับในอดีตเนี่ยเราเคยซื้อขายกันประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เท่านะครับสำหรับ พี อี ของ ซี พี ออล เนี่ยซึ่งหุ้น ซี พี ออล นะครับก็เป็นหุ้นที่ยังทำกำไรได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็เติบโตขึ้นอย่างชัดเจนหลังโควิด ถัดมานะครับ บี ดี เอ็ม เอส ซึ่งเป็นกลุ่มของหุ้นโรงพยาบาลเอกชนยักษ์ใหญ่ในเมืองไทยนะครับ มีกำไรเติบโตสม่ำเสมอจากเทรนด์ของการที่คนไทยเราเนี่ยเริ่มมีการรักสุขภาพมากขึ้น รวมไปถึงสังคมผู้สูงอายุ และการที่ไทยเรานั้นเป็นเอ่อ medical hub มีชาวต่างชาติเข้ามารักษาตัวมากยิ่งขึ้น แต่ราคาหุ้นเนี่ยเมื่อเทียบกับการเติบโตของบริษัทก็ถือว่ายังไม่ได้ปรับตัวตามมากนัก อย่างและอย่างหุ้น M นะครับที่ทำธุรกิจอาหารอย่างเช่นร้าน เอ็ม เค ซึ่งจริงๆเขาไม่ได้มีแค่ร้าน เอ็ม เค นะครับเขามีหลายร้านมากเลย ยาโยอิแหลมเจริญซีฟู้ดเป็นต้นนะครับ แต่ว่าที่เรารู้จักกันก็จะเป็น เอ็ม เค ซะส่วนใหญ่ หุ้น M เนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในหุ้นที่มีเงินสดอยู่ในมือเนี่ยค่อนข้างมาก ทำให้ตัวบริษัทเนี่ยค่อนข้างมีความมั่นคงนะครับ หุ้น M เองก็มีการปรับตัวอย่างเช่นการลงมาทำตลาดบุฟเฟ่ของ เอ็ม เค รวมไปถึงการแตก sub-chain ออกมาเพื่อแข่งกับร้านซุกี้อื่นๆ อย่างเช่นวานาซุกี้ ซึ่งก็แสดงให้เห็นถึงการปรับตัวนะครับ แล้วก็ทิศทางของบริษัทเนี่ยก็ดูที่จะมีอนาคตมากยิ่งขึ้น แต่ว่าราคาหุ้นที่มีการซื้อขายกันเนี่ยกลับมี valuation ที่ค่อนข้างต่ำกว่าก่อนช่วงโควิดซะอีก ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับ แล้วก็เห็นได้ว่าหุ้นหลายๆตัวในประเทศไทยเราเนี่ย ค่อนข้างมีพื้นฐานที่แข็งแกร่ง แต่ราคาเนี่ยอาจจะเป็นราคาที่กำลังถูกอยู่หรือเปล่าแล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งที่เป็นปัจจัยระยะสั้นนะครับ คือผู้ว่าการแห่งประเทศไทยเราคนใหม่เนี่ยจะน่าจะมีการประกาศปรับลดอัตราดอกเบี้ย ซึ่งก็จะส่งผลต่อเศรษฐกิจในเชิงบวกนะครับ เพราะว่าพอมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยความกล้าในการกู้ยืมเงินจากธนาคารมาใช้เพื่อที่จะพัฒนาธุรกิจมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าถามว่าหุ้นไทยเนี่ยจะมีการเติบโตแบบหวือหวาไหม อันนี้ก็ต้องบอกว่ายากหน่อยนะครับ เพราะว่าหลายๆสำนักเนี่ยก็ให้การคาดการณ์ จี ดี พี ไทยเติบโตเนี่ยปรับตัวต่ำลง อย่างเช่น เค เค พี Research นะครับ จาก หนึ่งจุดเจ็ด เป็น หนึ่งจุดหก แต่แบงก์ชาติเนี่ยกลับปรับเพิ่ม จี ดี พี โตขึ้นนะครับกลายเป็น สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยประเทศไทยเราก็ในช่วงครึ่งปีหลังก็ไม่น่าจะมีอะไรมากระตุ้นให้เศรษฐกิจไทยมันเติบโตขึ้นได้ ถ้าเติบโตได้จริงก็ถือเป็นเรื่องที่ดีนะครับ โดยภาพรวมนะครับก็จะเห็นว่ากลุ่มหุ้นของไทยเราเองเนี่ยมีการเติบโตที่ยังมีการเติบโตอยู่เรื่อยๆ แต่ว่าราคาเนี่ยอาจจะค่อนข้างยังต่ำอยู่ซึ่งน่าสนใจ แต่ถามว่าตัวหวือหวาไหมก็อาจจะไม่นะครับ ทีนี้ย้ายฟากข้ามทวีปมาดูฝั่งพี่ใหญ่อเมริกากันบ้างนะครับ ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับ มีการปรับตัวขึ้น ซึ่งกลุ่มหุ้นที่ช่วยดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ให้มีการเติบโตขึ้นได้เนี่ย ก็ไม่พ้นหุ้นเทคโนโลยีที่เป็นยักษ์ใหญ่หุ้นเดิมๆนะครับ อย่างเช่น Nvidia Microsoft Google Meta เป็นต้น ซึ่งหุ้นเหล่านี้นะครับก็อยู่ในกลุ่มของหุ้นเจ็ดนางฟ้านะครับ ซึ่งเป็นกลุ่มหุ้นที่มีอิทธิพลต่อตลาดค่อนข้างมาก เนื่องจากเขามีมูลค่าทางตลาดเนี่ยค่อนข้างเยอะ หุ้นตัวอื่นๆในดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ยนะครับ อาจจะมีการปรับตัวลง แต่ว่าถ้าหุ้นกลุ่มเจ็ดนางฟ้าเนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น แม้เพียงนิดเดียวนะครับ ก็อาจจะช่วยทำให้พยุงตลาดและทำให้ตลาด เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นั้นเติบโตขึ้นได้ แต่ถ้าดูค่า พี อี ของดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับ ถือว่าค่อนข้างแพงเมื่อเทียบกับในอดีต ซึ่งก็สะท้อนถึงความคาดหวังของนักลงทุนนะครับว่าหุ้นจะต้องมีการเติบโตที่ค่อนข้างดี ทำให้เมื่อมีการประกาศผลประกอบการขึ้นมาแล้วมีการผิดคาดจากที่นักลงทุนคาดการไว้แม้เพียงนิดเดียวเนี่ยนะครับ นักลงทุนก็พร้อมที่จะเทขายและทำให้หุ้นนั้นตกลงมาเป็นอย่างหนัก รวมไปถึงประเด็นของหนี้สาธารณะในอเมริกานะครับที่นับวันเนี่ยจะสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆซึ่งก็เป็นปัจจัยที่ทำให้ลดทอนความเชื่อมั่นของนักลงทุนในระยะยาว แต่ว่าอันนี้เนี่ยมีความเกี่ยวข้องยังไงกับโดยตลาดเนี่ยอาจจะต้องอธิบายยาวหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวขอยกยอดไปพูดถึงในคลิปถัดไปแล้วกันนะครับ และนี่ก็คือภาพใหญ่กว้างๆของทั้งสองตลาดนะครับ แล้วมิตรรักนักลงทุนอย่างเรา ถ้าอยากที่จะลงทุนณตอนนี้ควรไปหุ้นไทยหรือหุ้นอเมริกาดี ผมขอนิยามสั้นๆอย่างนี้นะครับ ถ้าหากหวังปันผลหุ้นไทย แต่ถ้าหากหวังหุ้นเติบโตไปอเมริกาครับ ขยายความคือถ้าหากว่าคุณเนี่ยหวังราคาหุ้นที่เติบโตก้าวกระโดดเป็นอย่างมากเนี่ย มันไม่มีทางใช้หุ้นไทยอย่างแน่นอนนะครับ ในตอนนี้เนี่ยคุณก็ต้องไปหุ้นต่างประเทศอย่างเช่นอเมริกา ซึ่งก็ต้องลงทุนอย่างระมัดระวังนะครับ และถ้าหากว่าคุณคิดว่าหุ้นอเมริกาตอนนี้เนี่ยมันแพงแล้ว ผมจะบอกว่ามันสามารถแพงขึ้นไปได้อีกครับ มีข้อมูลที่น่าสนใจจาก Nautilus Research นะครับ ซึ่งซึ่งเป็นบริษัทวิเคราะห์นะครับ ไม่ใช่บริษัทปลากระป๋องนะฮะ เขาได้ลองนำกราฟดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ในช่วงอดีตของฟองสบู่ ดอท คอม มาเทียบกับกราฟในยุคปัจจุบันเป็นเส้นสีแดงนะครับ ซึ่งถ้าประวัติศาสตร์มันซ้ำรอยกันจริงๆนะครับ จะเห็นได้ว่าดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย มีโอกาสปรับตัวขึ้นไปได้อีก ก่อนที่จะร่วงลงมาเหมือนช่วงฟองสบู่แตก แต่ก็อย่าลืมว่าปัจจุบันเนี่ยเรามีเงื่อนไขที่ต่างกับในอดีตหลายอย่างเลยนะครับ ทั้งนโยบายทางด้านภาษีของทรัมป์ ความนิยมในเงินดอลลาร์ที่อาจจะมีการเสื่อมค่าลงมา หรือบิตคอยน์นะครับ ซึ่งตัวแปรเหล่านี้เนี่ยก็จะทำให้กราฟเนี่ยวิ่งไม่เหมือนกับในอดีต แต่ว่าใครจะรู้แล้วครับว่าเราเนี่ยอาจจะเจอกับฟองสบู่ เอ ไอ ก็เป็นได้ เราก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับในเรื่องนี้ และส่วนหุ้นไทยล่ะ หุ้นไทยเราเองก็ใช่ว่าจะไม่มีข้อดีเลยนะครับ เพราะอย่างที่ผมบอกว่าหุ้นไทยดีๆหลายๆตัวนี่ก็ลงมาในระดับที่ค่อนข้างถูก แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าหุ้นไทยในตอนนี้เนี่ยมันจะไม่มีโอกาสตกไปได้อีกนะฮะ ผมจึงมองว่าหุ้นไทยในขณะนี้เนี่ยเหมาะกับนักลงทุนที่มองหาหุ้นพื้นฐานดี เพื่อรอรับเงินปันผล หรือคนที่ชอบเล่นรอบเพื่อทำกำไรในระยะสั้นมากกว่านะครับ หรือคุณเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องเลือกก็ได้ การกระจายการลงทุนไปทั้งสองตลาดเนี่ยก็เป็นกลยุทธ์หนึ่งนะครับที่ช่วยกระจายความเสี่ยงได้ เพราะนักลงทุนที่ดีเนี่ยเขาก็จะไม่ปิดโอกาสตัวเองนะครับ เขาจะมองหาโอกาสอยู่รอบๆตัวในทุกๆตลาด เพราะในโลกของเราเนี่ยก็มีทรัพย์สินอีกมากมายนะครับ อย่างเช่นหุ้น Pop Mart เนี่ยใครซื้อเอาไว้ตอนต้นปีตอนนี้เนี่ยได้กำไรเด้งหนึ่งแล้วนะฮะ ดังนั้นเนี่ยจึงไม่มีคำตอบที่แน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าตลาดไหนจะดีที่สุด มีแต่คำตอบที่ว่าตลาดไหนเหมาะกับคุณมากที่สุด ซึ่งคุณก็ต้องไปหาสไตล์การลงทุนของตัวคุณเองนะครับว่าคุณเนี่ยชอบแบบไหนมากกว่ากัน สิ่งสำคัญคือการศึกษาข้อมูลให้รอบด้านประเมินความเสี่ยง แล้วก็ตัดสินใจอย่างมีสตินะครับ และทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงแค่ความคิดเห็นของผมเท่านั้นนะครับ อย่าเชื่อมากแล้วก็อย่าลงทุนตามด้วยนะครับ ถ้าใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็ลองมาคอมเมนต์มาพูดคุยกัน แล้วมิตรรักนักลงทุนที่ดูอยู่ตอนนี้แหละครับ ถ้าเป็นคุณคุณจะเลือกลงทุนในตลาดไหน ตลาดหุ้นไทย ตลาดหุ้นอเมริกา หรือว่าตลาดหุ้นอื่นๆ ลองคอมเมนต์พิมพ์มาแชร์กันดูนะครับ เผื่อเพื่อนๆเขาจะได้ลองไปดูศึกษากันตาม แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกการรับชมนะครับ ทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ที่ผ่านมา ตอนนี้ยอด Subscribe จะถึง หนึ่งร้อย แล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนมากจริงๆ ถ้าหากว่าใครเนี่ยยังไม่ได้กดก็ฝากกดให้เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ